ไปแล้วที่นั่นลูกแปนะเสื่อน
บ่แม่นมันตกน้ำบ่อยู่ทางของเรา
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตกมันบ่แม่นของสด
สวัสดีพี่น้อง
พบเพราะกับซ่องแม่น้องเทนพี่น้องเลย
จ้า
นะ
ของฝากจากนอนสูง
ค่ะ
หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้ออยู่แม่น้องเทนเนาะกลับคืนสู่จอพี่น้องเลยนะมาเบิ่งของฝากจากโนนสูงเพิ่น
อืม ปลาทุกพัก
ได้พี่สั่งได้มาเยอะแยะเลย
มันลากอยู่บ่เนาะ
ล่างมาสู้มากูกินอยู่สูง
เมื่อคืนนี่ลากเข้าเนาะเค็มเค็ม
เยอะแยะเลยบ่าวมีกับบ่าวบอยเพิ่นลงไปพี่น้องเลย
ฮะ
ไข่
ไปอีต๊อก
ไข่อีตอก
เออ
มึงกินเด้อ
สะสองหน่วยผู้ห้างมันไปเก็บในห้างมัน ในกอไผ่อันนี้ไข่ในกอไผ่
อืม ถือใจปล่อยหลายอยู่แล้วเนาะ
กับ กับข้าวบ้านนอกพี่น้องเอ้ยเนาะมาแต่บ้านนอกพุ่นแหละ
หลายอย่างหลายประการพี่น้องเอ้ย
เอามากินอยู่ในเมือง
กล้วยก็จนว่าเนาะกล้วยนะ จนว่า
อันนั้นบ่อนว่างกันบ่ได้มีพี่จังได้นะฮะนะพี่น้องเอ้ย
มันมีของกินดอก
ในโต๊ะนี่เต็มโต๊ะอยู่นะจะจะบ่มีบ่อนว่างนะ
แกงหน่อไม้พี่น้องอืม
อืมต้องอุ่นๆเนาะ
อืม
ข้ามโหลดสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ยบ่ได้จอดในสายจนมึนเบิด
อืม
ยังมากบจ้า
ใช่โอ้ต้มกรบ
ต้มกบเท่าแม่นี่นะ
หอมผักขะแยงห้อยๆอยู่
ต้มแม่ อืม
อืมต้มกบจะมันห้อยผักขะแยงแท้
เจ้าวันสมัครไหม
หมักแตง
หมักแตงไง
หมักแตงบรรณาการเอาหายมากกว่ารถพุ่งกงกึกอืมกึก
หมดหมด
เดี๋ยวตะ
หมดแล้วก็เมตตา
เมตตาน้ำขอบใจละลายเด้อเมตตาถึงที่ประมาณบ่ให้มาจอบบ่ให้มาเยี่ยมก็สิได้ของฝาก
นางอยากมาอยู่
บ่ให้มา
มันต้องมาหรอกว่ะ
ห่อยังไงนะ
ย้านบ่
หึ
ย้านพี่น้องเอ้ย
ตียังวะ
ฮะน้ำคือย่อยแท้บ่แม่นนั่นส้มเห็ดอีกบ่
อืม
บ่ส้มก็นึ่งบ่จักอันนั้นน่ะ
สมบ่
อืมของกินพี่น้องเอ้ยเยอะแยะ
มีส่วนพ่อแม่ เยอะแยะมากมาย
แกงก็สองแกง
กินฮอดนู่นหลานตะวันเลยเนาะฮะ
ว่าอยู่ส้มเห็ด
เอ้า ของโปรดเฮาอีกแล้วก็ว่าสุมเฮ็ดนะ
คือสิส้มคักปานหยังแล้วคันแนวนี้
อีแม่ว่าแม่ของเทศน่ะกินบ่เทื่อละสองห่อ
ส้มเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
มันแซ่บเลยนะเนาะ
แซ่บ
เมื่อเมื่อคืนนี่ไปเจอแกงเห็ดแล้วโงกเค็มกับลาบเท้าเค็มลาบเท้าแล้วจนเรากินบ่ได้
มื้อนี้นางก็ถามอีกแล้วบ่รับข้าวบ่
ฝีมือไผ
เอ้าเอาบอกให้มันละ เออ มันอย่างนั้นน่ะเนาะคือว่าอะไรมันมันบูดบูดประมาณนี้
สรุปสิพากันกินข้าวเย็นแม่นบ่
บ่แล้วไปซื้อแล้วเฮ้ยขายให้แม่ เรียกเขายาย
อืมเข้ามาแล้วพี่น้อง
อืมแม่ลวกผักแม่
ข้าวเหนียว
อื้อ
ลวกผักหรือต้มผักอะนะ
ต้มต้ม
อืม
อืม
คืออยู่คำว่าต้ม
แบบว่าต้มให้มันเปื่อยเลยพี่น้องอืมยายเอ๋ย
เป็นสุกไปเลย
ให้สุกไปเลยค่ะแม่
กินแล้ว
หึเอาบ่
กินแล้ว
ฮ้อนคักบ่เข้านะ
เอาไว้ก่อนสนะคันถ้าเรากินกัน
กินเลยนะเดี๋ยวก็การพอ
ห่อนขันดี
แกงเห็ดละโงกบ่หรือเห็ดเผาะนะ
รวม
อืม
แกงหน่อไม้ถุงหนึ่ง
อีไซเด็กมึงหมัดดีเหรอเนาะ
อืม
มึงสิหอยกูกินเลยวะว่ะ
จักเฮ็ดหยังดอกอันห้อง
อีหยังนะ
ทางเทิงบ่ได้บ่แม่นห้องข้างๆนะ
เอาอีหยังเองกระดาษทิชชู่มาหน่อยบ่
เขาซ้อมอยู่เทิงพู้นเด้เอ้าเขาก็มาเบิ่งอยู่ห้องแล้วว่าเฮ้ยเบิ่งอยู่เทิงซะบ่
มา อย่างว่ามันสอดลงตึง ใช่ไหมมันขู่ดีเนาะไซเด็ก
สิได้กินบ่มื้อนี้
จ้ะ
ไม่ไหวแล้ว กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
งัดไปเลยจ้ะ
แกงหน่อไม้ใส่ผักแยง
ไม่ไหวแล้ว
โอเคถูก
ถ้าเป็นยังได้
เห็ดก่อกำลังออกเห็ดนั่นแหละเห็ดละโงกยังออกเสย
ไปยังได้
สกิดยังไหม ไม่ใส่ให้ปัว
เพราะว่าส้มเห็ดปวกแต่มื้อน่ะผมบ่จักเขายังกินบ่เบิด
ไปยังได้
อืมเขาใส่ตู้เย็นไว้
อืม
เมื่อก็เห็นอันอยู่ในตู้นะ
อืม แม่ต้า น้องมอส กินหน่อยมากินเลย
มาเลยแม่
ไม่ใช่เลยก็มด
น้ำกันนี่เฮ้ยฮอน
เออ ของมอดน้อยเดียวนึง
อืม
ของเมตาถุงหนึ่ง
ให้แกงว่ะ
ไปได้อีกล่ะ
แซ่บ
เค็ม
อืม
แกงอย่างเฮ็ดนะ
อืม
เมตา
เหมยถึกใจฝีมือแม่ต้าบาดนี่
อืมอืมโอ้ยอืม
จนตามมาก้นแกงเลยแม่ต้าแซ่บนัวทั่วถึง
มาดูพ่อแม่ ใบมันนะ
สมเพชรปวกยืนต้นไม้เป็นต้น
เอานี่นะแม่
อืม
มักจำหัวแกงคั่ว
เนาะ มันดวง
กับมัก
ต้นไม้
กับมักยม
อย่าบอกได้ว่าป้าเม่งกันประพันธ์เก่งคุณเนี่ยน้องสาวอยู่ละ
มังยมมามันใส่ก่อน
เงินซาแดดแล้ว
จริงเด้คือสิแม่นอืมอืมเออบังคลามนี่ก็แวะซื้อ มัดละ20,000
อืม
เดี๋ยวสิแกว่าอัดปากว่าเจ้าของปลอม
มันคือมีบางใหญ่บางน้อยให้มันละ 20,000
บ่เขามีให้เลือกถ้าบางใหญ่นะจะบางละสามหรือสี่นะอันนี้เลือกเอาบางน้อยพอดีกินบางน้อยก็สิได้หลายได้หกบาง
อ่อนขันอยู่นะแม่
บังข้าวหลามนี่ก็มีทุกยาม <coughs> แต่เก่าบังข้าวหลามนี่ก็เจ้าสิเฮ็ดแต่ช่วงข้าวใหม่
ซุมื้อนี้มีตลอดปี
มีตลอด
จักยามใด แต่ข้างทางก็สิมีแต่หน่อไม้ไร่ขายเต็มมีแต่หน่อมัน
อืม
ขาวๆ
พอมาสิบพันบ่เว้ย
จักเด้
ราคานั่นแหละ
บ่แพงดอกเนาะประมาณ10,000ขายเป็นกล่องเป็นกล่อง
ปกติเขาจะ
แต่ว่าเขาเจ้าอันเฮ็ดอันเผาบังคลามก็เขาบ่ได้เอาเขาอันนั้นให้ได้ข้าวสารให้ได้
เฮ้ยนะเฮ้ย
เขาสิเขาสิปรุงก่อน
เอาพี่น้องเขาว่าตาเฮ็ดมาใส่แกงใหม่ยังไงเอามาปลุกใส่กันพี่น้อง
แต่ว่าติดดีเลยบ่ได้ติดกาบ
จังแซ่บ
มีทั้งขาวขาวขาวดำบ่นี่แต่เก่า มีทั้งขาวขาวขาวดำมันแซ่บอยู่ว่าเจ้านี่เราเคยซื้อเจ้าหนึ่งอะเด้ทางสวนฝั่งนั้นนะแซ่บ
ก็บ่ใส่
อันเจ้านี่เจ้าอันทางมา
ก็บ่ใส่ถั่วนำเนาะ กินใส่ถั่วแล้วเรามันบังข้าวหลาม
ปกติสิใส่เผือกแต่อันนี้มีเผือกอยู่บ่อืมเห็นบ่
แซ่บบ่
แซ่บเนาะกะทิแต่บ่มีเผือก
รสชาติเดียวกันเหรอ
แต่ทีบ่
บ่มีเผือกเฮาซื้อก็คือมีเผือกเอา
อืม ใส่กะทิ
แซ่บโอ้นี่นี่เผือกอยู่นี่เผือกคนละกระบอก
เขาเวียนหน้าโน่นเหมือนกันนี่
เผือกของบักมอดบักมอด
มันบ่
มอดเอามาเอา
กินยาก็ดูพี่น้องมัน
ว่า
อืมมันห้องบอล่างสำเนาะ
ผักแว่น
ผักแว่น
กินกับแกงหน่อไม้ ของมันคู่กันพี่น้องเอ้ย
หมดออกมามันก็แน่หน้ากระดำ
หมอบันแห่งคัก
อืม
<laughs> วันนี้ยังสดๆร้อนๆอยู่บ่
อืม
กินมันข้าวไกล
หมอเข้ามาหมอตกใจเนาะเขาเมไปไสเอิ้นอืมเขาเมไปเอิ้นมีให้นั่งข้างล่างอะเนาะซั่นลงมานั่งข้างล่างเด้
ลงมากินข้าวแล้วเนาะ
ลงมากินข้าวมากินข้าวข้างล่างได้เนาะ
เจ้าแม่บ่เคยนั่งกินอยู่เทิงโต๊ะจักเทื่ออืม
อันนี้ยังว่าช่วงโควิดลูกหลานมันบ่ให้มันมาเนาะ
แม่น โควิดระบาดหนัก
บ่แม่นว่าย้านติดนำเขาดอกย้านเขานำมาหาติดแถวนี้
อืม
แต่ว่าโควิดอยู่บ้านเราน่ะมันยังบ่ทันได้ติดแพร่กระจายไปนำชุมชนเนาะ อยู่แต่ในศูนย์กักตัวเท่านั้น คันออกมาข้างนอกนี่โอ้บ่อยากคิดเลย
กรุงเทพติดหลายแล้ว
บ่ออกแล้ว
ไปทั่วหมดแล้ว
ถ้าทำบ่รักมาเลย
อืม
มาก็มากักโตวไว้
สะหวันนะเขตมื้อนี้128คน
มื้อนี้นะ
อืม มันแฮ่งหนัก
อยู่ในศูนย์แต่ว่าสเปะรถสเปะก็ได้
อืม อยู่ในศูนย์
บ่แม่นว่าสิอยู่ตามชุมชน
ติดอยู่ในศูนย์น่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอยู่นำ
เขาเจ้าก็สิเฮ็ดอัน <coughs> โรงหมอสนามอีกเด้ เพิ่มอีกพันแปด
ที่ว่าที่ว่าติดๆนะบ่แม่นสิว่าติดตามบ้านตามเรือนไดติดในศูนย์กักโตวเขาเจ้าก็รักษา
แต่ไทยน่ะหนักแล้ว ติดหลายหมองเอื้อยคืออยู่โรงงานกันติดหลายแล้วเพิ่นจังว่าห้องให้เดี๋ยวนี้ยันเจ้าของติดห้องคนรอบข้างเขาติดเบิดแล้ว
อืม
แต่เจ้าของติดบ่ติดก็บ่ฮู้เพราะว่ามันบ่ได้ไปตรวจนะนะ
อืม นั่งร้อยสิมาแล้วมื้อแลง
อืม
ใส่มาบอกอยู่วัน
แม่มันนั่นแล้ว
อืม
อันอยู่ในการงานก็บ่เฮ็ด
ไปใส่ไปบอกเลยมันไปเครียดกับมันเถอะ
เนาะ
ก็เรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ
อืม save ตัวเองดี
แต่ว่าอยู่พุ่นน่ะเขาบ่มีอัน อันเตียงให้นอนก็คือ ถ้าคนติดเขาสิให้อยู่ ปกติอยู่ห้องไผห้องมันก็อยู่หม้องอยู่ไผอยู่มัน แต่เขาสิมียาอิหยังมาส่งให้พวก
แล้วนั้นมันก็ดีอยู่แล้วเราว่า
ก็ว่ารักษาให้ตัวเองอะนะ
ๆอยู่ของข้างมันเลย
อืม คือเขาบ่มีหม้องให้ไปอยู่โรงพยาบาลให้อยู่ แต่เขาก็อันนั้น มียามาส่งให้
กินน้ำอุ่นน้ำต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เห็นเขาคอมเมนต์กันอยู่ ใน TikTok นะ กินฝ่าทะลายโจรเขาคือบทสั่งฝ่าทะลายโจรมาไหววะ
ฟ้าทะลายโจรแต่ว่าขาดตลาดอยู่ไทย มันแบบมีสารต่อต้าน
หลวงพี่เอ้ยเขามีฝากอะไรจนกับฝากมาเด้อ
เอา
ก็ในเฮือนนะ
มันเป็นแนวใด
ที่ข้อยเอามา
มันเป็น
แคปซูล
เฮ็ดอ๋อก็เฮ็ดเป็นยาไว้แล้ว
อืม
ฟ้าทะลายโจรก็เป็นแบบสมุนไพรอันเด้เป็นต้น แต่มันขมๆเขาเฮ็ดเป็นเม็ดแคปซูล
อืม
แล้วว่าดำนายังบ่เสีย
สิซ้ำตะกร้ามื้ออื่นมื้อนี้ก็ดำเพื่อสิแล้วแล้วซ้ำตะกร้ามื้ออื่น
เผาแล้วโลดยังวะ
ผู้ใหญ่ใจดีได้สิฝากเงินมาให้อีกมื้ออื่น
อืม
เตรียมตัวไปลาบโลก
มานั่งนะ
ละลายกว่าเก่าครับ
แม่ต้าเนาะ
อืม
อืมแม่ต้าดีใจด้วยนะคะ
ได้พอได้ได้สี่ห้าหมื่น
หาหมื่นเหรอ
หาหมื่นกีบ
ต้มกบ
เอออันนั้นน่ะจะบ่ได้กินซะบ่แม่นตัวน่ะเอาน้ำมันน่ะใส่แจ่วติเฮ้ยน้ำต้มกบ
เสียงมาแต่ไสนี่
แจ่วมันแห้งโพดนะ
ที่บอกมันตั้งแต่ข้อยซื้อ
วะ
อืมถอยหลังมาวัน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวข้อยเทกินเมื่อวานก่อนสิเมื่อ
เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
ได้เลยพี่น้อง
เนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละ ฝากเข้าไปเบิ่งไปชมช่องบ่าวลาวพาเพลินนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เนาะก็ไปกดติดตามไปเบิ่งไปชมเป็นกำลัง
สิบ่มีสิกินอะไรนี่ติ
เป็นกำลังแรงใจแหน่สิบ่มีสิกินว่าซั่น
อืม
เนาะคือน้องชายเพิ่นว่าแหละบ่มีสิกิน ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่หลายยายห่างเนาะสำบายดีสำบายดี